สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานพิธีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดจัดขึ้นภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีณบริเวณหน้าที่ทำการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด โดยกิจกรรมประกอบด้วยผ่าตัดทำหมันสุนัขแมวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์การให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะพร้อมทั้งการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกวิธีกิจกรรมการรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับสุนัขและแมวรวมทั้งการแสดงนิทรรศการโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดได้ออกเยี่ยมให้กำลังใจและร่วมปฏิบัติงานรับบริจาคโลหิตที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและธนาคารเลือดโรงพยาบาลตราดจัดขึ้นค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยและผู้ประสบอุบัติเหตุที่ต้องการโลหิตนอกจากนี้โลหิตที่ได้รับบริจาค1ถุงยังสามารถนำไปปั่นแยกส่วนประกอบต่างๆอาทิเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเป็นต้นค่ะเพื่อที่จะนำไปใช้ตรงกับความต้องการของผู้ป่วยได้สำหรับการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตในครั้งถัดไปกำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่ 13 สิงหาคมเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยออกรับบริจาคโลหิตที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ